แม่นหยังบ่ตาแม่นหยังรุ่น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 
บ่บ่ตายัง
เฮ้ยนี่
โอ้
เบิ่งนี่
ยบ่แซนแบบบ่จิตไปเอาลงมาได้จังไดบ่จิตนี่ฮะ
บ่ โอ้สนางเพิ่นดึงลงมาบ่ตาเอ้ย
บ่ว่าดอกพันนะบ่หรือว่าแบบใดนี่
แม่นสนะ จังว่าเนาะสนางเพิ่นมีความสามารถดึงออกมาได้ สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจิตคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตน่ะออกมาข้างนอกคือเก่าพี่น้องก็คืออ่าสิเดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยกามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าอ่าหลังจากว่าอ่าการเดินทางไปที่แดนเนาะพ่อพี่น้องก็พากันแวะกินข้าวอ่าตามป่าเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> ตามป่าพี่น้องก็คือที่แดนเนาะอ่ามานำกันกับปะนาวบ่ต้าบ่แสนเพิ่นเนาะอ่าสองคนเพิ่นอ่าจักพากันเฮ็ดอีหยังเนาะพ่อพี่น้องเนาะนั่นก็ได้ กาพอดีว่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าก่อนสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะอ่าบ่จิกก็มีอ่าของขวัญเนาะพ่อพี่น้องอ่าแต่กะบ่ฮู้อ่าได้กะแต่กะบ่พอบอกพี่น้องเอ้ยว่าของขวัญนี่มาจากไสเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็จะเป็นแบบนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าของอ่าบ่ต้าเพิ่นเนาะ <laughs> โดยอ่ามีชื่ออีกได้พี่น้องเอ้ยอ่าของบ่ต้าบ่แสนเพิ่นก็สิเฮ็ดอ่าใส่กล่องคือกันนี่แหละพี่น้องแต่กะของบ่ต้าเพิ่นนี่ก็จะมีเสียงดังก๊อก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 เนาะอ่าบ่จิกก็คือสิบ่พาเว้าอ่าแล้วก็บ่พาบอกให้พ่อแม่พี่น้องนี่แหละอ่าถ้ารุ่นพร้อมกันกับอันนาบ่ต้าบ่แสนเพิ่นเพิ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพาเนาะพ่อพี่น้องเขียนชื่อข้างในได้นี่อ่าบ่จิตอันนาเฮ็ดอ่ากะหัวใจใส่แน่พี่น้องเอ้ยนี่กะ อันนี้เนาะพ่อพี่น้องก็จะเป็นอันนาสีมือของอ่าสาวนางเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นห่อเนาะอันนี้ก็ได้ก็งามบ่พี่น้องเนาะอันนี้คือจะเป็นสีมือของอ่าสาวนางเพิ่นเด้อเนาะก็จะเป็นของอ่า ของอันนาบ่ต้าเพิ่นพี่น้องเนาะมีชื่อแน่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้ออ่ะก็เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวบ่จิตก็อ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าสิให้ทางบ่ต้าเพิ่นอ่ามาสบายดีกับอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โอ้ยเนาะโดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดยโดย อ่าเป็นจังได๋บ่ต้ากินข้าวป้าบ่มื้อนี้
จ้า โอ้ยอิ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะขออนุญาตน้ำทองยังเบ่งลืออยู่เนาะเป็นไงบ่จิตคือได้ยินว่าของขวัญของขวัญได้หยังมาให้เดี๋ยวนี้
อืม โดย แม่นโอ้ยเนาะอ่าบ่อ่าบ่จิตก็บ่พอเว้าเนาะว่าของขวัญนี่มาจากอ่าทางใดพี่น้องก็บ่แม่นของบ่จิตดอกเนาะอ่าก็สิให้ทางอ่าบ่ต้าเพิ่นอันนี้จะเป็นของบ่ต้าเด้อ
เออ เอาอ่าเนาะขอบใจขอบใจโอ้ได้สมใจแล้วเพื่อนพี่น้องบาทมื้อนั้นอุ้มของบ่จิตเปิดลำเทิมอยู่เนาะ
โดย
เอฟซีเพิ่นเข้าใจผิดเบิดว่าเป็นของบ่ต้า
<laughs> โดยอ่า ถ้ารุ่นเนาะถ้าแกะอ่าถ้ารุ่นพร้อมกันกับบ่ต้าเพิ่นหรือว่าบ่ต้าก็สิแกะอ่าเบิ่งพร้อมกันได้เนาะ
โอ้ยแกะเบิ่งพร้อมกันแล้วแล้วพ่อพี่น้อง้เอ้ยเนาะ
โอ ยโดยโดย
สบู่กาดแก้วบ่
<laughs> โดยสีมือของสาวนางเพิ่นได้บ่ต้าเอ้ยนี่
โอ้เนาะ
สาวนางเพิ่นก็เฮ็ดขมุกขมุมจนเลิกพี่น้องเอ้ย้
เจ้า โอ เนาะถือว่าสวยงามพ่อพี่น้องแบบพิถีพิถันอยู่เนาะแบบแน่นตึบๆ
โดยบัดนี้พี่น้องของบ่แสนเพิ่นเนาะนี่ก็ได้นะ
โอ้เบิ่งของบ่แซนกะ
อ่าบ่มีเสียงของบ่แสน
โอ้ของบ่เซียนนี่โอ้เงิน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 บาทเนาะเออ
เงินเงินแม่นบ่แม่นบ่เงินเออเงิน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 
ของบ่ต้า
ของบ่ตาได้ค่ะ
เหรียญคำเหรียญคำนี่นะ
<laughs> โดยโดยอ่าอ่าเสียงดังก๊อกก๊อกก๊อกไปนี่บ่ตาคิดว่าเป็นหยังบ่ตา
จังว่าเนาะถ้าแบบอ่าพังจากอ่าน้ำหนักหรือว่า <laughs> เสียงสั้นนี่ ครีมบ่เนาะหรือว่าบ่ต้าหน้าดำแบบหน้าขาวผ้าอะไรอ่าครีมบ่นี่เนาะ
อืมอ่า
กับบ่ฮู้เนาะ
อ่ามีอ่าจุดประสงค์อ่าหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าที่ว่าเห็นให้รุ่นเนาะก็คือเห็นว่าตาเพิ่น
<laughs> โดย โดย
อ่ามักอ่าเรื่องเวนแน่พี่น้องเอ้ยแม่น
เฮ้ย แหวนลีบ่นี่
ให้รุ่นเด้อ่าเห็นว่าตาเพิ่นอ่าไปตลาดตอนนั้นก็งุมๆเท้าๆอยู่พี่น้องเอ้ยหากบ่มีเงินซื้อเพิ่นว่าเวน <laughs> เอ้า
ว้า เออ โยเนาะแพงเติบได้พี่น้องแหวนเงินตอนนั้นเนาะก็บ่ต้าใส่นิ้วนี่เนาะก็ทางห้านเขาเจ้าก็ว่าย่องอยู่นะแต่
แม่น
ทางห้านเขาเจ้าว่าบ่ต้าเป็นคนขาวงามอยู่นั่นแต่ก็บ่ต้าก็บ่ขาวปานใดดอกเนาะแต่ทางห้านเพิ่นเว้านะ
เอออยากขายแบนบ่
โดยจังว่านี่เด้
เจ้าว่าแบนบ่จักดาวบ่แบนอ่าแบนบ่จัก
จำเวียนลีกับเพิ่นคือสิดีใจแฮงอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> โดยน้องพ่อพี่น้องเอ้ยเอากะอ่าสิให้มอบให้กับบ่าวแสนเพิ่นเนาะอันนี้ก็ได้โดยโดยโดยป้
ไปก็ล็อกก็ล็อกอยู่
เอา
าโตเอาบ่าวแสนสบายดีสบายดี
โดยสบายดีโดยสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นอย่างนี้บ่จิตบาดนี้
โอ้ <laughs> โอ้โดยน้องพ่อพี่น้องเป็นจังได๋บ่าวแสนอ่ากินข้าวปลาบ่มานี่
โดยก็คือมื้อนี้กินข้าวปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
<laughs> ก็มาแวะกินข้าวปลาก็ยังบ่ฮู้หรอกเนาะว่าจิตเพิ่นก็ยังบ่ทันบอกว่า
แม่น
สิมีแนวมาให้ทางบ่แซนน่ะนะ
อันนี้น่ะบ่ได้แม่น
กล็อกกล็อกอยู่เนาะ
โอ
แบบของอยู่บ้าน้เฮาเด้อบ่ตาบ่แสน
มันอย่างเด้บาดนี้เนาะ
อันนี้บ่แม่นของอยู่บ้านเฮาได้
มันอย่างเด้
อ่า
ของอยู่ไสสนาบ่จิต
จนเท่าได้แก้ก่อนเนาะได้แก้เดี๋ยวบ่จิตสิบอกว่าอ่าของนี่มาจากไสเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อ๋อ โดย
อ่าให้ทางบ่ตาบ่แสนเพิ่นรุ่น
รุ่นนี้แล้ววันนี้พ่อพี่น้องเนาะว่าจิตว่าจิตเฮ็ดบ่แซนขึ้นแล้ววันนี้เนาะ เพราะว่ามื้อนั้นน่ะทางบ่แซนเอาของขวัญให้เพิ่นกล้องบากใหญ่เนาะเฮ็ดให้เพิ่นรุ่นคือกันนะมัน
โดย แม่น ยังเดือกงน้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ โดยกะ
แต่ว่าของบ่แซนคือกล้องน้อยแท้นี่เนาะ
โดยเนาะพ่อพี่น้อง
เออโดย
กะพอดีว่าเห็น
น้อยไปซะนี่ฮะทำกันได้บ่แซน
ฮะ
เออ
โอ้ยผมบ่แซนใหญ่ก็อีก
เออโดยโดย
ชมชมชมก็โตอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง
โดยอ๋อยังบ่ทันมอบให้บ่แสนเพิ่นนี่นั่นน่ะ
อื
เนาะ
มาบ่จิสิมอบ
ม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่มาให้บ่แซนก็บ่กล้าเอาเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
ให้เนี่ยมา แม่น
อืม
เนาะ
กะพอดีว่าเห็นนะบ่แสนเพิ่นพี่น้องจมอยากได้ของขวัญอยู่เนาะบ่ตาเพิ่นก็จมอยากได้ของขวัญบ่มีไผเอาของขวัญให้เพิ่นจักเทื่อเพิ่นว่า
กะเว้าไปซั่นแหละเพิ่นเอาบ่แซนกันเนาะเว้า
โอ้โดยโดยอ้าอันนี้ก็สิมอบให้ทางบ่แสนเด้ออ้าบ่แสนลองรุ่นเบิ่งเนาะ
มันอย่างเด้บัดนี้เนาะ โดยอ่าขอบคุณขอบคุณเนาะโอ้ยจิตป้าต้องอย่างเด้บัดนี้พี่น้องเนาะเป็นรุ่นแท้ว่าใจเข้าใจความรู้สึกแล้วบัดนี้เนาะ
เออโดยโดยโดยอ่า เข้าใจบ่
อ่าแต่ก่อนทั้งว่าใจก็เฮ็ดแต่อันไปไปอันสะไพอันว่าจิตว่าจันทร์เพิ่นแน่เนาะตอนนั้นเนาะ
โอ้
บัดนี้จังไดคือคือ
บัดนี้มาพ้อกับตัวเองบัดนี้เนาะ
เอาดีใจ
อ๋อ
ก็ตื่นเต้น
เลยว่าซั่น
คุณรู้สึกคุณรู้สึกตื่นเต้นบ่
เด้เนาะ แม่นตื่นเต้นดีพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้โดยโดยโดยเมืองในพี่น้อง
ไอ้กลัวเนาะ
อย่างเด้บัดนี้เนาะ
อ่าคำว่าแก้นี่สิแก้อ่ากล้องของบ่มีเสียงก่อนเนาะ แม่นเด้เนาะบ่ตาเนาะ
โอ้แม่นแล้วเว้ย
บ่ตาบ่
แม่นเด้
คือบ่มีหยังเนาะกล้องเป้าจักนี่เนาะ
ผมว่าผมว่าแซนได้บ่มีเสียง
จะว่าจะมาของเป้าไปจังเนาะพี่น้อง
กล้องเป้าไว้ดอกว่าแสนซื้อบ่จักดอกบาดนี้เนาะ
เนาะ ของบ่ต้ามีเสียงเลยพี่น้อง
แม่นเอ
โอ้เนาะของว่าแสนเนาะ
อ
อืมกอง
โดย
นี่นี่จะเป็นหยังเนาะพี่น้องเอ้ย
เปล่าเนี่ย
โดยอันนี้ก็จะเป็นอะไร
ลองลองลองถ้วยเบิ่งดูนี่ระหว่างถ้วยกันเนาะอ่าบ่ต้าคิดว่าของบ่แซนนี่
อ่า
เบาๆสิอย่างคือเงินน่ะนะ
บ่บ่
คือเงินเนาะอันนี้คือ
อ๋อเงิน
อ่า
เงินเนาะ
บ่ตา
อ่าเงินอ่ะ บ่บ่แซนทันเบิ่ง หืม
มันยังเด้บาดนี้
บ่ให้บ่าวต้าว่าว่าครีมมันถ้าหน้าหน้าขาวเด้เนาะ
บ่แม่นหรอกว่าใช่ว่าคือว่ามันก้อนดินแห่บ่เนาะบาดนี้
จังว่าเด้เนาะ
เลยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือก้อนดินแห่แท้เนาะหรือว่าจะเป็นแบรนด์อันไปไปต้อนอันสามีเพิ่นบ่เนาะ
อืม
แม่นมาจา
บาดนี้
จังว่าให้แล้วเนาะ
กว่าคำเวนนี่อ่าไปต้อนสามีนี่บ่จิตบ่กล้าซื้อพี่น้องให้บ่ตาเพิ่นซื้อเอง
อ๋อ
แพงเลยเนาะ
นะ
นึกว่านึกว่า
อืม
ว่าจิจะซื้อมาให้เนาะ
คำว่าซื้อก็ซื้อให้บ่ตาเลยแหละคำว่าซื้อเนาะพ่อพี่น้อง
เอาสรุปว่าสิแก้ของไผก่อนบาดนี้ว่า
อ่าแก้ของบ่มีเสียงก่อนแน่เนาะพ่อพี่น้องมันจังรุ่นกันเนาะ
เออ โดยบ่าวแสนเนาะจุเฮามาทำข้อตกลงกันเนาะ
เป็นจังไดเป็นจังได
ถ้าว่าเป็นเงินนี่บ่าวแสนซื้อน้ำให้บ่าวต้ากินมื้อนี่
โอ้น้ำยังอีกเด้
แม่นบ่
เออ
บาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำหยังก็ได้นะถ้าว่าเป็นเงิน
อ่าบ่ตานี่หาแต่ไหนอ่ะ
บ่ตานี่หาแต่มาแทนซื้อสุกินบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
ข้าวก็เรียกอะไรมื้อนี้โอ้ยเนาะ
โอ้ เนาะถ้าถ้าเอาบัดนี้ถ้าบ่าว
อืม
เนาะ
แสนถ้วยของบ่าวต้าถือบ่าวต้าก็
อันนี้บ่
เออเนาะ
ถ้าอันนี้ก็ ก็สิว่าไปตามบ่จิตเพิ่นนี่แหละเนาะพี่น้องอาจน่าจะ
อืม
โอ้
เป็นอ่าแหวนคือเพิ่นเว้าแหละเนาะ
เวนเนาะ
เอา
เพราะว่า
ถ้าถ้าว่ามันเป็นเวนบ่าวต้าก็สิให้
อ่าบ่คิดเป็นอย่างอื่นบ่บ่คิดเป็นอย่างอื่นบ่
หืม
หรือว่าครีมคือบ่ตาบ่
<laughs> เอาแล้วแต่เนาะ
คำว่าคำว่าเรื่องแวนมันคือสิบอกเป็นแท้นะเนาะพ่อพี่น้องเนาะมันก็บ่รุ่น
โอ้
มันก็
แน่เนาะว่าแม่นอีหยัง
ยากอีดีเนาะพี่น้องเพราะว่า มันหลังก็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 กันเดียวนึงอะนะเนาะ
<laughs>
นี่แหละจะไปใช้จังว่าเรา
ได้แล้วเนาะ
โดย
ไปก้อนเฮเนาะ
อันนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นทางสาวนางเพิ่นออกคอนเทนต์นะแบบว่าให้รุ่นนะนะ
เอา เอา
เอา
อันนี้ทางสาวนางเพิ่นได้บ่แสนได้เป็นคนพับเนาะ
อย่างเด้บาดเนี่ยโอ้เพิ่นก็ภาพงามดีเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่น
แม่ ตาอ้อยอยู่เนาะเฉพาะบ่จิตอ่าจังมักเนาะกันนี่
เนาะ อ่ะจังได๋ก็บ่ใช่สิแก้เบิ่งได้บ่เนาะ
อ่ะลองรุ่นเนาะ
จังสิได้อาหายของใจเนาะ
แม่ถ้าว่ามันเป็นเวนรีบอต้ากันสิคืนให้บ่แสนเพิ่นนะนะยันแบบว่า
แม่นพี่น้อง เออโดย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 
กินเปรียบกันเนาะก็สิให้เพิ่นซบสามสามวิพ่อแม่พี่น้อง
อ่า โดย
ซบเข้ามือสามวิ
อ่าลองแก้ทางหน้าเด้อบ่แสนเด้อแก้เอาทางหน้าด้วยโอ้คือรถแท้น่ะเนาะ
โอ้โหเนาะเนาะ
อุ้ยใส่โคนี่เห็นคือแล้ว
พอใจมันมีมุ้งไว้หน่อยเนาะน่ะมุ้งมันมีแหละอ่ะ
โอ้โดยโดยบ่ได้ใส่มุ้งบ่เดี๋ยวนี้
บ่เนาะ
เบิ่งบ่เป็นบ่เห็นเบิ่งคักเลยเนาะ
อ่าน
เบิ่งคักเลย
คือว่าได้พี่น้องมุ้งอยู่บ้านเฮาก็อยากได้อยู่แต่ราคาแพงพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
บ่ต้าฮอดฮอดบ่เคยแขนผู้ใดบ่แม่นพี่น้องเอ้ย
จังไดเด้เนาะเบิ่ง
อย่างได้บาทนี่
ไปโคมบ่ไปโคมบ่บ่เห็น
เป็นจังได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 
เอากล่องอย่างนี้บาทนี่
เออถ้ารุ่นถ้ารุ่นเนาะถ้ารุ่นถ้ารุ่น
อย่างดีนี่เนาะ
เออ
ไปหากล่องนี้มันจะใช้บ่จิตนี่เนาะ
โอ้
เฮ้ยบ่แม่นอันแอบบีไทยบ่บ่จินี่
เออโดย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 
โอ
ออกมาเป็น้ที่เรียบร้อยเนาะ
เออ
เนาะ
อ่ะ
ไอ้
เอ้าบ่เชน
เอา
ไม่เรื่องนี่
อ่าคือตอนนี้ในในในรูปเนาะพี่น้อย
เออไม่ยังไม่ยัง
ในรูปนี่ในในรูปกล้องแต่ว่าทางในเนี่ยบ่ใช่ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นหยังเนาะ
เป็นยังเป็นยังเป็นยัง
นี่เนาะ แต่ว่าแต่ว่าบ่ฮู้เนาะในเป๊ะหน้านี่แหละเนาะในแต่งหน้านี่แหละพี่น้อย
โดยโดยโดย
แทนแทน
บ่
อัน
แทนแทน
เชน
นี้ก็บ่จิตน่ะเอากล้องมันมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย
เน
แม่นแม่นแม่น
เนาะเดี๋ยวว่าใช่บ่แซนแต่งหน้ามื้อนึงว่าซั่น
าะเนาะ หึ เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
เฮ้ยบ่ยังบ่เฮ็ด
เดินเดินเดินเดิ
เออบ่ต้าได้กินน้ำแน่นอนบ่ต้า
เออ ได้กินน้ำบ่เฮ็ดแม่นยังพี่น้องแม่นยังแม่นยังอ่าจกอ่าแบบซ่าๆให้ผมให้พี่น้องเบิ่งเด้อรุ่นน้ำกันพี่น้อง
ใช่บ่แซน
เอิบ เอิบเอิบเออ
เฮ้ยเฮ้ย
นโดย
เนาะบ่ต้าโอ้ย
โอ้ยมีหยัง
เท่า
อิ่มท้องอีก
เดี๋ยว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 
ไหร่เท่าไหร่อิ่มท้องบ่
เดี๋ยวมาใช้ชนะมึงก่อนเนาะเท่าไหร่ได้บัตรนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อเด้อ
โอ้
หนึ่ง
เนาะ
หนึ่ง
สอง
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 สาม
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 ส
สี่
ี่
ใบยังสี่ใบนะ
สี่ใบ
ไปหาสิบพันพี่น้องเนาะ
โอ้เงินพี่น้องเอ้ยเนาะ
กะเป็นเงินเนาะพี่น้อง
เจ้าเนาะ
สองแสนเนาะ
โอ้แม่นพี่น้อง้เอ้ยเนาะ
โอ ขโมยเข้าใจเนาะจะได้นี่บ่จิตเนาะบอกกันได้บาทนี่เนาะ
อ๋อยังบ่พอเว้าได้เนาะอ่า
โอ้ยังว่าว่าเนาะ
ต้องอ่าเบาต้าเพิ่นบัดนี้เนาะพ่อพี่น้องเห็นเบาต้าเพิ่นน่ะมักบ่คือหมู่นะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ
อย่างนี้ของบ่ตา
แล้วเนาะ
แม่น
บัดนี้บ่ตา
มาเนาะ
ก็ได้แบบว่าอ่าถ้าให้รุ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
จังชั้นเนาะบาวต้าก็สิขออนุญาตแกะแม่พี่น้องเอ้ย
อื
เนาะก่อนสิแกะก็ขอบุญขอบคุณเนาะอ่าผู้ที่ว่าอ่าเพิ่นส่งมาให้เนาะแล้วก็บ่จิตนำนะ
ม โดย โดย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 
ก็จักแม่นอีหยังเนาะเบิ่ง
อ่าเสียงดังก๊อกก๊อกก๊อกแม่นบ่
เสียงดังกอกกอกกอกนี่วัง
ลองรุ่นน้ำกันเนาะพ่อพี่น้อง
บ่ตาก็คือกันกับบ่แสน
โยเนาะ
อ่
นี่เนาะ
บ่เสีย
า
พี่น้องเนาะ
นพาใส่เนาะ
บ่ตาก็บ่ได้มีมุงใส่บ่นี่
บ่ได้บ่จิตเอ้ย
คือบ่ซื้อแหน่บ่ตาของบ้านอ่าของอ่าของก๊อบเฮานี่นะ
โอ้ยเนาะ
พอได้เบิ่งมุง
ก็เบิ่งน้ำมันบ่าวว่า
บ่จิตบ่
แสนบ่จิตบ่แสน
โอ
บ่แสนบ่ได้
นี่แหละ
้
มีได้บาทนี่นะ
ขายแล้วบ่
ขาย
ขายซื้อน้ำมันรถแล้วบ่
บ่ได้ขาย ขายชุดน้ำมันรถแล้ว
โดยเอาแม่นหยังบ่ตาแม่นหยังรุ่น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 ่
บ บ่ตายัง
เฮ้ยนี่
โอ้
เบิ่งนี่
ยบ่แสน แบบ บ่จิตไปเอาลงมาได้จังไดบ่จิตนี่ฮะ
บ่ โอ้สนางเพิ่นดึงลงมาบ่ตาเอ้ย
บ่ว่าดอกพันนะบ่หรือว่าไดนี่
แม่น จังว่าเนาะสนางเพิ่นมีความสามารถดึงออกมาได้พี่น้องเอ้ย
ปอ
มันยังเด้บาทนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
เอาบ่เอาบ่แสนเป็นคนน่างงว่ะ
โนไปพี่น้อง
มึงเนาะว่าแต่บ่ฮู้นำเนาะ
โย บ่แสน
บ่ฮู้นำได้บ่พี่น้องว่าเป็นหยังเนาะนี่
บ่บ่ต้าเองก็
ฮะ
บ่บ่ต้าเองก็บ่คิดบ่ฝันได้นะว่าทางบ่จิตแล้วก็สาวนางเพิ่นสิแบบหามาให้บ่ต้าได้นะ
แม่นบ่ แม่น
ก็หวังว่าหลายๆคนก็คือสิแบบ
มันเป็น
บ่ใช่อยากฮู้เด้เนาะ
บ่มีความสามารถอ่า
บ่มีความสามารถแม่นบ่
เอามันมาได้แน่นอนเพิ่นพี่น้องแต่บ่จิตกับสาวนางเพิ่นนี่สุดยอดเลยเนาะ ตื้นตันอยู่เลยเนาะ
เอ้า บ่ตาเว้าไปนี่ให้พ่อแม่พี่น้องรุ่นแฮงได้แบบนี้ได้
โยนอกก็ชมว่าอ่าของจากอ่ามาแต่แบบ
มาแต่
บ่อนอื่นนะนะ
อ้าว
ก็ถือว่าจากอ่านอกโลกเฮาก็ว่าได้
โอ
โอ้
พี่น้องเอ้ย
้บ่แสนบ่แสนคิดเบิ่ง
แฮงนักกูบ่แซ่นเนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ถือว่าแบบโอ้ขนาดได้บ่แสนเอาให้บ่แสนทั่วอีกเทื่อนึง
โอ้
แม่นยังบ่แสนมานี่
เออ
โอ้ยบ่แซ่นก็ยอมแล้วพี่น้องเนาะ
เนาะ
นอกโลกเลยบ่แสนมามาจากนอกโลกเลยนี่เด้อ
ยอมแล้วเนาะ
แม่นแม่น
มาจากนอกโลกว่าซั่นเนาะ
แม่นพี่น้อง
โอ้เป็นหยังเด้บาดนี้เนาะ
กะ กะบ่แสนเคยได้ยินบ่เขาเจ้าว่าแบบจังใดนะบางคนเขาเจ้าก็ว่าอันแบบ ดึงนะดึงแบบย่ามมาแบบจังใดย่ามรับฝันที่นะโอ้ฝันนะนะเออเพ้อฝันที่นะ
เฮาเพ้อพันเกินไปบ่ดึงหยังบ่แสน
ถ้าชื่อว่าเป็นกูนี่บ่ได้บ่แสนบ่รู้เนาะ
บ่ใช่หัวว่าท่านคนหน่อยเนาะ
เออ
ถ้าว่าบ่ ยับเก่าไว้นี่บ่ฮู้เนาะ
โอ
อ่าเป็นคน้ซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นคนซื่อๆนั่นแหละ
โอ้ยเนาะบ่แสนเพิ่นเป็นคนซื่อๆเพิ่นว่าเนาะเจ้าเจ้า
ว่า แม่นแม่นแม่น อ่าเด้อเด้อเด้อ
เซชนะว่าตาเนาะว่าซั่น
เนาะ เออ
เป็นแสนยอมแล้วว่าจังเอ้ย
โดยพี่น้องโอ้ยคือแต่คือแต่รุ่นพี่น้อง
เห็นเห็นก็แบบ ก็บ่คิดนะว่าบ่จิตเพิ่นสิเซอร์ไพรส์บ่ต้าแบบนี้บ่พี่น้อง
เอาเอาใบไม้บ่ซั่น
แล้ว จังได๋บ่จิตนี่ฮะโอ
เอา
โอ้
้
ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยแม่นบ่บ่ตาแม่นบ่
ยเนาะ จังได๋ ฮะเอาแล้วอยู่พี่ไว้พี่น้องตัวจริงอยู่พี่
ยังอยู่อ่ะยังพี่น้อง เอ็ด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 
เอ อ
ทัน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 
โอ้
ดาวเนาะพี่น้อง
ดาวพี่น้องป้า
โอ้ใช่นะ
นี่บ่เซน
ดูดูดูเอาให้พี่น้อง
โอ้ยบ่แซน
บ่เซนเฮ็ดเป็นบ่เนาะ
พี่น้องเบิ่ง
โอ้ยเป็นหยังของมาของมาจ้าคือคือว่าพิธีพิธานคักแท้นี่เนาะ
โอ้ ลองก็แลบอยู่
โอ
ฉันบ่ต้าสิ้ว่าแบบ
ยไว้ของมาแซนคือบ่เฮ็ดแบบนี้แน่เนาะ
เออจุ
เอาให้รุ่นต่างกันนี่สิเนาะ
อ๋อ
พอพี่น้องเอ้ยเนาะ
จุพ่อดอกว่า
แม่น
ลงมาจาก อันยังก็นอกโลกว่าซั่นเนาะ
แม่นเอ้าเนาะ
โดยกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง
พันดึงเอาบ่บ่จิตนี่ว่า
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยเป็นตาลา
ให้บ่ต้าจับนี่กว่านี่อุ้ยเท่าใดนี่บ่เซน
แม่นเอ้ ย โอ้ลองรุ่นลงรุ่นลองรุ่นมึง
ให้เป็นคนเฮ็ด
เออเนาะบ่เซนลองรุ่นเบิ่งว่าเท่าใดนี่
พี่น้องเอ้ยอ่า สาวสนางเพิ่นบ่ตาบ่เสียนเลย
นี่บ่
เออ
การน่าจะทำกันเนาะพ่อน้อยน่าจะทำกันของบ่แซนเนาะ
โอ้
จำกันบ่เบิ่งเอาติดเบิ่งเอาน้ำหนักมันนี่เนาะ
โอกาสขอโทษขออภัยหลายพี่น้องบ่หลายจนคอแหบพี่น้องเอ้ยบ่จิกก็ได้
โอ้น้ำหนักมันกะ
ทำกันบ่วะล่ะ
ซ้ำกันบ่โอ้
ซ้ำกัน
น่าจะทำกัน
ต้องต้องแก้บ่ต้องแก้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ
เกะแล้วเนาะว่า
แย่แล้วเนาะจังแม่นว่าเท่าไหร่เนาะ
อืม
โอ้บ่บ่จิตเองบ่เป็นคนพับนี่
สานะ
โอ
เก่งเลย้เนาะ
<laughs> สานางเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดเป็นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมพับเดือนพับดาวเนาะ
อืม
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะโอ้
บ่จิกก็ยังเว้าอยู่
ฮะ
พูด
โอ้เพิ่นสร้างเฮ็ดให้เนาะบาดนี่
อ๋อ
แม่
อ๋
พี่น้อง
โดย
อโธ่
โอ้ยคุณ
พ่อพี่น้อง
แม่นเอาบ่บ่ตาบ่แซนอ่าบ่จิกขอถามเนาะเฮาพับเงินพับคำสิบ่เป็นหยังบ่เนาะ
คุณ ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเพราะว่าพับเป็นของขวัญนะนะ
บ่เป็นหยังบ่ โอ
แม่ทางคนห้น้ากับเพื่อคือ
โดยโดยโดย
แบบ
เก่าเนาะ
กะบ่ต่างกันกับเอาห้อยเนาะห้อยพวงมาลัย
ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะฮ้อนเด้อบ่จิกนะ
แม่แม่
อ๋อบ่ต่างกันเนาะ
โดย
แล้วแต่แบบอ่า
ให้เฮาเฮ็ดเป็น
เพราะว่านี่ก็เป็นของขวัญเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่น
เอ่อ
ถ้าห้อยเป็นของมาลัยก็ คล้องสิคอนี่คักแต่ได้บ่จิตเทื่อหน้าห้องห้อยมาหลายๆเด้
โดย โดยก็ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดบ่จิกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดยเนาะ
แม่นแม่น
โดย
ก็เฮ็ดให้กันรุ่นแบบนี้เลยเนาะพ่อพี่น้อง
เจ้าเจ้า
ก็รุ่นดีได้เห็นแบบนี้กันเนาะเพราะตื่นเต้น
แม่น
โอ
ดีเนาะให้ก้ลัวแบบว่าเขานั่งอยู่ดีแบบปึ๊บมาให้รุ่นน่ะเนาะ
ยเนาะ
แม่นลองเบิ่งว่าสิซ้ำกันหรือบ่
เออ
บ่
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ
เซนก็ จักดีใดเนาะจม
ถ้ามีโอกาสเนาะเดี๋ยวว่าฉันจะจัดนะให้ของเพื่อนเนาะ
เฮ็ดให้เพิ่นรุ่นเฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นคนรุ่นแห้งกว่านี้แล้วเนาะ
โอ้โดยโดยโดย
โอ้ จังไดบ่เซนก็อยากได้ของขวัญนะบ่ต้าเพิ่นว่า
เอ
เออได้
จมบ่แล้วบ่เลิก
อ ได้แล้วเนาะบ่จิกก็อ่าได้ส่งคืนนะบ่แสนแล้วแต่เป็นกองน้อยพี่น้องเอ้ย
โอ
โดย
อ่าบ่แสนเพิ่นส่งให้บ่จิตเป็นกองใหญ่เนาะบ่จิตก็ให้เพิ่นกองน้อย
้ยเนาะ
แบบไรก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง อ๋อ
แม่นกองน้อยกองใหญ่ก็
ของเราเนี่ยก็มีความหมายเท่ากันเนาะ
แม่นความหมายเท่ากันเนาะ
แม่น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 
แม่นแม่นความหมายสำคัญเท่ากันนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเสียบหูเสียบตาพี่น้อง
โอ้บ่ต้าก็ต้องพิถีพิถันในการแกะได้บ่แม่พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนหลายเหือออกเนาะพี่น้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ
ถ้าแกะแบบอ่าบ่ลุกตุกตัก
เอามาแสนซอยบ่
บ่ได้บ่เซนบ่ได้ได้
บ่ได้บ่
เจ้าแสนเอาบ่บัดนี้
แต่บ่เซนยังติดหนี้บ่ต้าอยู่เด้อน้ำยังบ่ลืมได้
เออ
อ้
เนาะ
แม่น
าวบัดนี้
เอาบ่ตาละถ้วยถึกเด้
ดอกบัวก็ซื้อให้กินแหละ
โอ้
ข้าวก็ซื้อให้กินแหละ
โอ้นี่มัน
เรื่องใหญ่
ของต่างหากเด้อพี่น้องนี่ผู้ของบ่ต้าถือ้ว่าถือเนาะบ่จิตเนาะ
โอ ย
แม่นแม่น
เด้บาดนี้เนาะ
บ่จิตได้ยินอยู่บ่แสนเลย
เออเนาะพี่น้องเพิ่นก็เป็นพยานนำกันได้บ่เซน
แม่นแม่น แม่นอยู่ได้
บ่ต้าบอกว่าถ้ามันเป็นเวรสิให้ซบใส่นิ้วนำว่ะ
โดยฮ้อนหลายพี่น้อง อื
ถ้าเป็นลาวให้จะได้แต่บาดนี้บ่จ๊ะ
ม เป็นลาวเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยนับเบิ่งบ่ตาเท่าใดบัดนี้
โอ้เนาะเป็นดาว อ่าหนึ่งเนาะ
หนึ่ง
สองสามสี่ซ้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สอง สี่ โดยก็คือผู้ละเท่าไหร่เนาะบ่ตาบ่แสนเนาะ
เนาะ ผู้ละ
สองแสนเนาะ
สองแสนเนาะ
แม่
ผู้
โดย
สองแสน
ละสองแสน
โดยโดย
กีบแม่น
กีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ้าถ้าสองแสนบาทนี่โอ้สามารถสร้างบ้านได้เลยพ่อแม่พี่
คำ โอ
โอ้
น้อง้
เนาะ
จังว้าวเนาะพ่อพี่น้อง
สองแสนบาทบ่ธรรมดาแล้วว่าตายเอ้ยเนาะ
เนาะ
ตั้งแต่เกิดมาทั้งบ่แสนก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเงินสอง
แม่
โอ
แสนเนาะใจ้เป็น
จ้า
โดยโดยโดย
แบบไร
จ้าเจ้ากะ
โดยโดยโดย
เว้าอีหลีพ่อน้อยเนาะบ่เชื่อ
เชื่อว่ามื้อหนึ่งต้องอ่าได้เห็นดอกบ่เซนเอ้ยเนาะคอยเก็บอ่าออมรอมริบไปนี่แหละ
แม่นแม่นแม่น
โอ
เนาะ
แม่น้
โดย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 
บ่เคยเห็นดีเนาะ
เจ้าใส่ถุงไว้ก่อนเด้อยันบ่เสียลัก
พา
หาใส่ถุงก่อนเด้อ
เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย
โดยเนาะพ่อพี่น้องอ่าก็คือสิอ่าประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้กับ
ถุงบ่ต้าอยู่พี่
ไหนบ่
บรรยากาศก็
ได้เงิน
จิตเนาะสุดแล้วเงินไผบัดนี้บ่จิตเนาะ
รุ่นเนาะพ่อพี่น้อง
ได้เงินซื้อใส่น้ำมัน
มา
จังจะได้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะอันนี้
แล้วบัดเนาะได้เงิน
โดยโดย
ใส่น้ำมันรถแล้ว
เนาะอ่าบ่ตาบ่แสนเนาะอ่าเงินนี้ก็บ่แม่นเงินของอ่าบ่จิตคือเว้าได้เนาะอ่าเพราะว่าอ่าเงินนี้ก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นบ่ตา
จ้าจ้า โอ้
อ๋
บ่แสนเอ้ยเนาะ
โอ้เป็นเงินไผบาทนี่เนาะ
อเงินเพิ่นจะใจบุญเนาะเงินไผเนาะบาดนี้เนาะ
แม่นก็เป็นเงินของเอื้อยอะนะคำใหม่พี่น้อง
เวกใหม่
อ่า
เอ้ยคำใหม่
เนาะ
แม่น
อ๋อ
แม่นเพิ่นอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะ
บ่แซน โอ
แม่นเพิ่นก็ได้ผาก
้
โดยโดย
มานี่ อ่าให้ทางทีมงานเนาะอ่าแบบอ่าเติมค่าน้ำหมอกน้ำมันคือเว้าแน่
โอ
แม่น้แม่นก็
โดยโดย
โดยเอ้า
คือสิได้ใช้น้ำมันคือเพิ่นว่าอีหลี
แม่น
โดย
เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะ
แม่นเอ้าบัดนี้เนาะพ่อพี่น้อง
ก็สิได้อยู่ อ่าก็สิได้อยู่สองมื้อแหละคันค่าน้ำมันเนาะก็
แม่น
แม่น
เฮาก็สิเติมน้ำมันแน่แล้วก็ซื้ออยู่ซื้อกินน้ำแน่เนาะในการ
โอ
โดยโดย้
เดินทางเฮาน่ะเนาะเพราะว่า
ซื้อบัตรเติมเงินพร้อมเนาะ <laughs> เพราะว่า
แม่นว่าเติมเงินเอะ อัพอัปเดตคลิปลง
บ่เติมเงินพร้อม
อัพคลิป
แม
หั่นแหละเนาะ
เนาะ
่น
แม่นแม่น
เอาบัดนี้สิให้ทางอ่าบ่าวแสนเพิ่นอ่าขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยเพิ่นนี่เด้อบ่าวแสนเด้อเนาะ
โดยโดยเนาะ ก็ก่อนอื่นเนาะก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณอ่าเอื้อยหยังว่าจิต
คำใหม่เนาะ
เอื้อยคำใหม่
เอื้อยคำใหม่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะขอขอมุขขอบใจขอให้มีแต่สิ่งดีๆเด้อเนาะเข้ามาในชีวิตเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะ
โดย โดยโดย สาธุ
สาธุขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะ
สาธุเนาะ
ดีใจบ่บ่าวแสน
แม่นดีใจจนแบบเว้าตื่นเต้นไปเนาะเนาะใจก็
<laughs> ทั้งดีใจทั้งรุ่นแม่นบ่
แม่นโอ้เนาะ
โยเนาะ
<laughs>
เพราะว่า
ก็
โดยโดย
ทางอันว่าเอื้อยคำใหม่เพิ่นก็เคยอันมาผ่านเงินมา
เสียง
โอ
ให้กับทางบ่แซ้น
โอ
อ่าเป็นสะพานบุญให้อยู่เนาะ
้
แม่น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 
โดยก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณเอื้อยหลายๆเนาะ
เจ้า โดยสาธุ
โดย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 
อืมก็ดีอกดีใจเนาะ
เนาะ
โดยอ่าบ่ต้าขอบบุญขอบคุณเอ้ยเพิ่น
โดย เนาะ
โอ้เนาะบ่ต้าเองก็เนาะแบบอ่าบ่แซนเพิ่นอ่าเว้าไปเบิดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อเนาะ
บ่
ก็
โดยโดย
แซนก็ตื่นเต้นเนาะมาเว้าคืออาการในพ่อน้อย
มีแต่ โดยโดยเนาะก็ อ่าสิขอไว้ใช้อวยพรเนาะจากใจแล้วพ่อพี่น้องเอ้
โดย
โดยโดยโดย
ยเนาะก็ ขอให้เอื้อยเพิ่นเนาะอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่ให้มีเนาะเพิ่นเฮ็ดหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้เพิ่นเนาะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เนาะสมความมุ่งมา่ปรารถนาพ่อแม่พี่น้องขอให้เพิ่นเนาะพบพ้อแต่สิ่งดีๆเด้อเนาะถ้าเพิ่นมีครอบครัวก็ขอให้เนาะอ่าฮักแพงเนาะแล้วก็ขอให้เบิ่งแยงกันไปขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทั้งครอบครัวเพิ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเจ้า
โดย
โดย
เนาะสา
สาธุเนาะ
สาธุเนาะ
ธุ
พ่อพี่น้องอ่า
โดย
โดย
บ่จิตก็คือกันพี่น้อง
จังไดบ่จิตโดย
อ่าบ่จิตก็ดีใจคือกันเนาะอ่า
โอเคพร้อมเนาะ
เจ้าเจ้า
คือกันพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็อ่าก็มีแต่ว่าต้อง
ใส่ถุงมันก่อนเนาะบัดนี้
อ่า โดยก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเอ้ยอ่าคำใหม่อ่าคือกันเนาะที่ว่าเพิ่นก็อ่าได้ฝากเงินฝากคำมาให้กับทีมงานอ่าบ่จิตบ่ตาบ่แซนเนาะให้
โดย
โดย
เป็นค่าน้ำหมอกน้ำมันพี่น้องเอ้ยแล้วก็ให้บ่จิตน่ะเป็นสะพานบุญให้เพิ่นพร้อมได้บ่ตาบ่
โดย
โดยเนาะ
แซนเอ้ยเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าอ่าคือบ่ต้าเองเนาะก็ยังบ่บ่ขออนุญาตนำเนาะพ่อพี่น้อง
อ่า โดยโดยโดย
ยังบ่ฮู้จักกับเพิ่นน่ะนะ
แม่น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 
อ๋อโดย
แม่นแม่นก็อ่า
ก็ บ่แซนก็พอฮู้อยู่เนาะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ได้
โอ้เนาะ
อืม
อ่ามีหยังเพิ่นก็ว่าเออให้กำลังใจบ่แซน
โดย
โอ
เด้อเนาะข้อยเบิ่งคลิป้เจ้า
โอ
โดยโดยโด้ย
อยู่นะ
เนาะ
อ่าบ่าวต้าก็ยังบ่ทันมีเฟซเพิ่นเนาะอืม
แม่นแม่นหรือว่าแบบอ่า มีแล้วบ่หรือว่าจังใดนะแต่อ่าบ่าวต้าก็ยังบ่ทันฮู้เนาะ
อันน่ะ บ่ต้าเนาะคำว่ามีเฟซเพิ่นก็อ่าฝากความอ่าขอบคุญขอบคุณนะอ่ากับเอ้ยเพิ่นเด้อเนาะ
โดยโดยโดยเนาะก็จังใดก็คืออ่าบ่าวต้าเว้านั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง
โดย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  โดยโดยโดย
ก็ขอบมุกขอบใจหลายหลายเนาะ
โดย
ก็ถึงว่าเนาะอ่าแบบบ่ได้เฟซบ่ได้ไลน์กันก็
โดย แม่นแม่นแม่น
อ่าเนาะผ่านทางบ่าวจิตก็โอ้ดีอกดี่ใจหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม น
โดย
โดยโดย
เดี๋ยวเนาะได้ยินบ่าวจิตอ่าว่าอ่าเอื้อยคำใหม่ที่แรกนะโอ้ก็เพิ่นอยู่ไสเนาะว่านะแบบ
โอ้
เพิ่นก็มีครอบมีครัวแล้วบ่บ่าวจิตหรือแบบใดสินะ
อ๋อจังว่าถ้าเรื่องแบบนี้บ่จิกก็บ่ได้อันน่ะสู่ถามเพิ่น้เนาะ
โอ เนาะ
อ๋อ
อ่ามีบ่มีก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะสาธุเนาะ
จ้า เจ้าเนาะสาธุเนาะขอให้เพิ่นเนาะอ่าพ่อที่สิ่งดีๆแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้อ่ามามื้อนี้เนาะก็มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเนาะบ่าวจิตเนาะ
โดยโดย
โด
โดย
โดยมื้อนี้ทั้งอ่าดีใจและก็ลุ้นพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะ
ย แม่นแม่น
แม่นรุ่น
ได้ดาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
รุ่นดีๆเนาะ แต่ก่อนแบบว่าถ้าเป็นเงินเนาะทางว่าที่เพิ่นก็สิทางทีมงานเขาก็สิบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เนาะแต่ก่อนแบบว่าคือบ่ได้มอบให้กันโดยตรงเลยเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าก็คือสิประมาณนี้เนาะบ่ตาบ่แซมบัดนี้
โดย
โดย
คือสิได้พากันไปเปียกต่อแม่นบ่
แม่นก็คือว่าเฮาก็มาอยู่นี่โลนพอสมควรน่ะเนาะกินข้าวก็จนแล้วเนาะ
จ้าจ้า โดยเนาะ
โดยโดยโดย
ตอนแรกก็
ถ้าว่าเสียถ้าว่าเสียหญ้าป้าวิกให้เพิ่นนี่ก็แปลนหลายเติบ
บ่ฮู้หรอกเนาะ
แม่
เนาะเนาะ
โดย
โดยโดยเอ้าก็คือสิประมาณนี้เนาะสนอพอพี่น้องอ่าตอนนี้เนาะอ่าทางอ่าบ่จิต
โดย
โดย
เนาะกับทีมงานก็คือสิได้ขอตัวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อพี่น้องเอ้ย
โดย
จังได๋จังไดเนาะก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเอื้อยเนาะอ่าคำใหม่หลายหลายเนาะที่ว่าฝากเงินฝากคำเนาะอ่ามาให้กับทีมงานเนาะใส่ใจในการเดินทางก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะและก็กราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมได้ก็ให้กำลังใจบ่จิตได้กับทีมงานก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อท้ายนี้ทางทีมงานของพวกเราก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
โดยโดยโดยโด
บ๊ายบาย
ย